นี้สั้นกระชับดราม่าและลึกลับชวนคนดูคลิกทันทีเพราะผสมทั้งความตื่นเต้นพลังเหนือธรรมชาติและความสงสัยในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำที่เงียบสงบมีวัดโบราณที่ตั้งตระหง่านมาหลายร้อยปีวัดนี้ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแต่ยังเป็นที่อยู่ของพระหนุ่มใจดีชื่อพระอาทิตย์และสุนัขผู้ซื่อสัตย์ชื่อพายุ วันหนึ่งความสงบที่หมู่บ้านเคยมีพังทลายลงเมื่อกลุ่มคนแปลกหน้ามาทำลายวัดพวกเขาทุบทำลายกำแพงและประตูไม้เก่าชาวบ้านต่างร้องไห้และตกใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ทุกคนต้องอึ้ง พระอาทิตย์ไม่วิ่งหนีเขายืนอยู่ตรงกลางซากวัดมือของเขายกขึ้นสวดมนต์ด้วยเสียงเข้มขลังพายุเห่าและวิ่งปกป้องพระราวกับรู้ว่ามีพลังบางอย่างคุ้มครองอยู่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกำแพงที่ถูกทุบกลับตั้งตรงเหมือนเดิมเศษไม้และหินที่แตกกระจายรวมตัวกันเหมือนถูกดึงกลับและแสงอ่อนๆจากพระอาทิตย์สะท้อนผ่านหน้าต่างวัดทำให้บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความสงบและความมหัศจรรย์ ชาวบ้านมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตาไม่เชื่อพวกเขาไม่เคยเห็นพลังอะไรแบบนี้มาก่อนพระอาทิตย์ยิ้มและพูดเบาๆกับพายุว่าบางครั้งการปกป้องสิ่งที่รักไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงแต่ต้องใช้หัวใจที่เข้มแข็งและความเชื่อที่บริสุทธิ์พายุหันมามองพระด้วยสายตาเหมือนเข้าใจและทั้งคู่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นเสียงหัวใจของวัดยังคงเต้นราวกับว่ามีชีวิตอยู่เองชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวตอนนี้เริ่มกลับมามีความหวังแต่ความสงบไม่ได้อยู่ได้นานจากเงามืดของซากวัดปรากฏชายลึกลับใส่ชุดดำเขาก้าวเข้ามาอย่างช้าๆใบหน้าถูกคลุมด้วยหมวกมืดแต่สายตาของเขาแผ่รังสีเย็นชาชาวบ้านต่างถอยห่างด้วยความกลัวพระอาทิตย์ยืนนิ่งพายุขู่เสียงต่ำและลุกขึ้นขนฟูแต่ชายลึกลับกลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่าคิดว่าพลังเล็กๆของเจ้าจะมาหยุดเราได้หรือทันใดนั้นชายลึกลับยกมือขึ้นและวัตถุรอบๆเริ่มลอยขึ้นในอากาศเศษหินไม้และฝุ่นลอยวนรอบๆชวนให้ทุกคนใจหายแต่พระอาทิตย์ไม่หวั่นเขาสวดมนต์เสียงเข้มขลังพายุกระโดดขึ้นขวางชายลึกลับพร้อมส่งเสียงคำรามราวกับท้าทายพลังมืดที่กำลังเข้ามาแสงสว่างอบอุ่นเริ่มแผ่กระจายออกมาจากตัวพระอาทิตย์พายุอยู่ใกล้ๆขนฟูขึ้นเป็นประกายเหมือนมีพลังบางอย่างรวมอยู่ในตัวมันทั้งคู่ร่วมกันสร้างสนามพลังรอบตัวชายลึกลับพยายามฝ่าแต่ทุกก้าวที่เขาเดินเข้ามาถูกแรงดันบางอย่างผลักออกไปชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ตะลึงพวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเสียงลมพัดรอบๆวัดเหมือนกำลังขับไล่ความชั่วร้ายออกไปแสงสว่างจากพระอาทิตย์และประกายพลังของพายุทำให้ชายลึกลับถอยหลังด้วยความตกใจชายลึกลับถอนหายใจลึกพยายามรวบรวมพลังอีกครั้งแต่คราวนี้แผ่นดินรอบๆเริ่มสั่นไหวพายุเห่าราวกับเตือนว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวพระอาทิตย์ยกมือขึ้นอีกครั้งสวดมนต์ด้วยเสียงเข้มขลังที่ดังก้องไปทั่ววัดทันใดนั้นจากเงามืดของวัดมีเงาสัตว์ประหลาดโบราณปรากฏขึ้นเหมือนวิญญาณที่ถูกผนึกอยู่ภายในวัดมานานมันเห่าและโหยหวนร่างกายใหญ่โตทำให้ชาวบ้านแทบล้มทั้งยืนแต่พายุไม่ถอยมันวิ่งเข้าไปขวางกลางระหว่างพระอาทิตย์และสัตว์ประหลาดพระอาทิตย์ยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆว่าพายุจงรวมพลังกับฉันให้แสงสว่างนี้ขับไล่ความชั่วร้ายทันใดนั้นแสงสว่างสีทองพุ่งออกมาจากตัวพระอาทิตย์ส่องผ่านดวงตาของพายุและร่างของสุนัขก็สว่างวาบเหมือนถูกเติมเต็มด้วยพลังเหนือธรรมชาติพลังนี้ค่อยๆดันชายลึกลับและเงาสัตว์ประหลาดถอยออกไป แต่แล้ว เงามืดที่หลบอยู่ด้านหลังชายลึกลับโผล่ออกมาอีกครั้งคราวนี้เป็นหญิงลึกลับอีกคนหนึ่งร่างของเธอสว่างเป็นสีดำมีกลิ่นอายของเวทมนต์โบราณชาวบ้านต่างร้องด้วยความหวาดกลัว พระอาทิตย์ไม่หวั่นเขาหันไปมองพายุพายุกระดิกหูเหมือนเข้าใจทันทีทั้งคู่ร่วมกันยกพลังแสงสว่างให้เต็มที่แสงนั้นเริ่มขยายออกไปทั่ววัดกำแพงที่พังถูกซ่อมกลับคืนรอยแตกบนพื้นหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น หญิงลึกลับและชายลึกลับถูกแรงแสงดันถอยกลับพวกเขากรีดร้องด้วยความตกใจ แต่พระอาทิตย์ยังคงยืนนิ่งแสงทองจากมือเขาและประกายจากพายุรวมกันเป็นวงแหวนแห่งพลังรอบวัดทำให้ทุกสิ่งกลับมาสงบอีกครั้ง ชาวบ้านต่างน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจพวกเขาเข้าไปกอดพระอาทิตย์และพายุกันอย่างซาบซึ้ง พระอาทิตย์หันไปมองท้องฟ้าสายลมพัดเบาๆเขาพูดว่าทุกครั้งที่ความมืดเข้ามาจะมีความเชื่อและหัวใจบริสุทธิ์คอยปกป้องเรา เพียงแค่เราไม่ยอมแพ้ พายุเห่าเบาๆราวกับตอบรับคำพูดนั้น และทั้งคู่ยืนสงบอยู่ท่ามกลางซากวัดที่กลับมาสวยงามราวกับใหม่ชาวบ้านรู้แล้วว่าวัดแห่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอิฐหรือไม้ แต่มันขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้ที่ปกป้องมัน หลังจากเหตุการณ์นั้นวัดกลับมาสงบอีกครั้งแต่ความรู้สึกตึงเครียดยังคงอยู่ชาวบ้านเริ่มซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย แต่พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ธรรมดาพระอาทิตย์และพายุกลายเป็นผู้พิทักษ์ลึกลับของวัดที่ไม่มีใครล่วงละเมิดได้ แต่คืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์ส่องแสงผ่านหน้าต่างวัดมีเสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบมาจากมุมหนึ่งของวิหารพายุเงยหน้ามองด้วยความระวังพระอาทิตย์หยุดสวดมนต์แล้วฟังเสียงนั้นด้วยความตั้งใจ ท่านผู้ปกป้อง พลังของท่านยังไม่สิ้นสุดแต่ศัตรูที่แท้จริงยังมาไม่ถึง เสียงลึกลับพูดเบาๆ ชาวบ้านที่ได้ยินเพียงบางคนก็ตกใจพวกเขาไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นมาจากไหนแต่พระอาทิตย์กลับยิ้มบางๆเขาหันไปมองพายุแล้วพูดว่าเราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าใครจะมาเราจะไม่ปล่อยให้ความชั่วร้ายชนะ ต่อมาไม่นานชายลึกลับและหญิงลึกลับที่พ่ายแพ้ก่อนหน้านี้กลับมาพร้อมกับพลังที่เข้มข้นกว่าเดิมพวกเขาไม่ได้ทำลายวัดโดยตรงแต่พยายามบ่อนทำลายจิตใจของชาวบ้านด้วยคำสาปและเวทมนต์ดำ พระอาทิตย์ยืนอยู่ตรงกลางวิหารพายุกระโดดขึ้นขวางด้านหน้าเหมือนรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแสงทองจากมือพระอาทิตย์ผสมกับประกายพลังของพายุสร้างเป็นเกราะป้องกันรอบวัด ทันใดนั้นจากซากวัดที่ถูกทำลายเดิมมีร่างเงาของวิญญาณผู้พิทักษ์เก่าแก่ปรากฏตัวพวกมันล้อมรอบพระอาทิตย์และพายุส่งเสียงก้องเหมือนเตือนศัตรู ชายและหญิงลึกลับพยายามโจมตีแต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้แสงสว่าง และพลังวิญญาณป้องกันไม่ให้เข้าถึงวัดทั้งหลังสั่นสะเทือนแต่ไม่มีอะไรถูกทำลาย ชาวบ้านที่มองดูเหตุการณ์ต่างตะลึงพวกเขาไม่เคยเห็นความมหัศจรรย์แบบนี้พระอาทิตย์ยกมือสูงขึ้นและพูดด้วยเสียงเข้มขลังว่า นี่คือบ้านของเรา และไม่มีใครมาทำลายสิ่งที่เรารักได้ พายุเห่าอย่างทรงพลังแสงทองจากทั้งคู่ส่องกระจายไปทั่ววัดร่างของศัตรูทั้งสองถูกแรงพลังดันถอยหลังออกไปพวกเขาพยายามฝ่าแต่ความมืดถูกแสงสว่างและหัวใจบริสุทธิ์ของพระอาทิตย์กับพายุบดขยี้จนหมดสิ้น สุดท้ายชายและหญิงลึกลับหายไปในเงามืดเหลือเพียงความเงียบสงบอีกครั้งชาวบ้านต่างน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ และพวกเขาเริ่มเชื่อมั่นว่าวัดนี้ไม่ใช่เพียงอาคาร แต่เป็นพลังใจที่รวมกันของทุกคนที่ปกป้องมัน พระอาทิตย์หันไปมองพายุพูดเบาๆว่าเราอาจเหน็ดเหนื่อยแต่จิตใจที่แข็งแกร่งจะปกป้องทุกสิ่งเสมอ พายุเห่าเบาๆราวกับตอบรับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวัดแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและพลังแห่งหัวใจบางครั้งชาวบ้านก็เห็นแสงทองและเงาสีทองของพายุอยู่รอบวัดพวกเขารู้ว่าไม่มีความชั่วใดที่จะชนะได้เมื่อหัวใจยังเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้งชาวบ้านซ่อมแซมวัดและทำพิธีบูชาขอบคุณพระอาทิตย์และพายุแต่ก็ยังมีความลึกลับแฝงอยู่ในอากาศ คืนหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์สวดมนต์เงียบๆพายุเริ่มเห่าเสียงแผ่วเบาเขาหันไปมองพระอาทิตย์ด้วยสายตาตื่นตัวร่างของชายลึกลับที่เคยพ่ายแพ้ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มาเพียงลำพังแต่มีหมอกดำหนาทึบล้อมรอบพวกเขาชายลึกลับพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็นราวกับน้ำแข็ง ท่านคิดว่าท่านชนะแล้วหรือ พลังที่แท้จริงยังมาไม่ถึง พระอาทิตย์ไม่หวั่นเขาก้าวออกไปยืนตรงกลางลานวัดพายุกระโดดขึ้นขวางด้านหน้าเขารู้สึกถึงพลังมืดที่แผ่ซ่านรอบตัวแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความรุนแรงของศัตรูแต่มันคือการทดสอบใจและความเชื่อ ทันใดนั้นจากใต้พื้นวัดมีแสงสีทองวาบขึ้นเหมือนฟ้าผ่าร่างของสุนัขและพระอาทิตย์เปล่งประกายพลังเหนือธรรมชาติพลังนั้นไม่เพียงป้องกันศัตรูแต่สะท้อนความชั่วร้ายกลับไปยังต้นกำเนิดของมัน ชายลึกลับพยายามฝ่าแต่พลังสะท้อนกลับเข้าไปยังตัวเขาหมอกดำที่ล้อมรอบก็เริ่มสลายไปร่างของเขาและหญิงลึกลับสั่นสะท้านแล้วค่อยๆจางหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่มองเหตุการณ์นั้นด้วยตาค้างพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อพระอาทิตย์และพายุกลับมายืนสงบอีกครั้งทุกคนรู้สึกถึงความปลอดภัยที่แท้จริง พระอาทิตย์หันไปมองพายุพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคงว่า พายุ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่พลังแต่เป็นหัวใจที่ไม่หวาดกลัวและความเชื่อที่มั่นคง พายุเห่าเบาๆเหมือนตอบรับค่ำคืนที่เคยเต็มไปด้วยความมืดและความหวาดกลัวกลับสว่างไสวด้วยความสงบ จากวันนั้นวัดแห่งนี้ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและพลังแห่งหัวใจ ชาวบ้านทุกคนต่างรู้แล้วว่าไม่ว่าใครจะมาทำลายหรือพยายามสร้างความชั่วร้ายสิ่งที่แท้จริงจะคงอยู่เสมอเพราะหัวใจที่เข้มแข็งและความบริสุทธิ์สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ และในทุกค่ำคืนชาวบ้านจะเห็นแสงทองเล็กๆส่องรอบวัดเป็นสัญลักษณ์ว่าพลังของพระอาทิตย์และพายุยังคงปกป้องวัดอยู่เสมอ ไม่มีใครทำลายมันได้อีก ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำที่เงียบสงบมีวัดโบราณตั้งตระหง่านมาหลายร้อยปีวัดนี้ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแต่ยังเป็นที่อยู่ของพระหนุ่มใจดีชื่อพระอาทิตย์และสุนัขผู้ซื่อสัตย์ชื่อพายุ วันหนึ่งความสงบพังทลายลงเมื่อกลุ่มคนแปลกหน้ามาทำลายวัดพวกเขาทุบทำลายกำแพง และประตูไม้ชาวบ้านต่างร้องไห้และตกใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้ทุกคนอึ้ง พระอาทิตย์ไม่หนีเขายืนอยู่ตรงกลางซากวัดมือยกขึ้นสวดมนต์ด้วยเสียงเข้มขลังพายุเห่าและวิ่งปกป้องพระเหมือนรู้ว่ามีพลังบางอย่างคุ้มครองอยู่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น กำแพงที่ถูกทุบกลับตั้งตรงเหมือนเดิมเศษไม้และหินรวมตัวกันเหมือนถูกดึงกลับแสงอ่อนๆจากพระอาทิตย์สะท้อนผ่านหน้าต่างวัดทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ และความมหัศจรรย์ ชาวบ้านตะลึงพวกเขาไม่เคยเห็นพลังอะไรแบบนี้มาก่อนพระอาทิตย์พูดกับพายุว่า บางครั้งการปกป้องสิ่งที่รักไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ต้องใช้หัวใจที่เข้มแข็งและความเชื่อบริสุทธิ์ พายุเหมือนเข้าใจและทั้งคู่ยืนสงบอยู่ตรงนั้นเสียงหัวใจของวัดยังคงเต้นราวมีชีวิต แต่ความสงบไม่ได้อยู่ได้นาน จากเงามืดของซากวัดปรากฏชายลึกลับใส่ชุดดำเขาก้าวเข้ามาอย่างช้าๆใบหน้าถูกคลุมด้วยหมวกมืดชาวบ้านถอยห่างด้วยความกลัว พระอาทิตย์ยืนนิ่งพายุขู่เสียงต่ำชายลึกลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคิดว่าพลังเล็กๆของเจ้าจะหยุดเราได้หรือ เขายกมือขึ้นวัตถุรอบๆเริ่มลอยเศษหินไม้และฝุ่นลอยวนชวนให้ทุกคนใจหาย พระอาทิตย์ไม่หวั่นเขาสวดมนต์เสียงเข้มพายุกระโดดขวางกลางระหว่างเขาและพระอาทิตย์แสงสว่างอบอุ่นเริ่มแผ่จากตัวพระอาทิตย์พลังของพายุผสมกับแสงนั้นสร้างสนามพลังรอบตัวชายลึกลับพยายามฝ่าแต่ถูกแรงดันผลักออกไป ชาวบ้านตะลึงแสงจากพระอาทิตย์และพายุทำให้ชายลึกลับถอยด้วยความตกใจ ต่อมาเงามืดที่หลบอยู่ด้านหลังชายลึกลับปรากฏเป็นหญิงลึกลับอีกคนหนึ่งร่างของเธอสว่างเป็นสีดำมีกลิ่นอายเวทมนต์โบราณชาวบ้านหวาดกลัว พระอาทิตย์หันไปมองพายุพายุกระดิกหูทั้งคู่ร่วมกันยกพลังแสงสว่างเต็มที่แสงขยายไปทั่ววัดกำแพงที่พังถูกซ่อมกลับคืนรอยแตกบนพื้นหายไป ชายและหญิงลึกลับถูกแรงแสงดันถอยออกไปพยายามฝ่าแต่ความมืดถูกแสงและหัวใจบริสุทธิ์ของพระอาทิตย์กับพายุบดขยี้จนหมดสิ้น ชาวบ้านน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจพระอาทิตย์พูดกับพายุเบาๆว่าเราอาจเหน็ดเหนื่อยแต่จิตใจแข็งแกร่งจะปกป้องทุกสิ่งเสมอ พายุเห่าเบาๆตอบรับ หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านกลับมาสงบสุขแต่คืนหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์สวดมนต์พายุเริ่มเห่าเสียงแผ่วเบื้องหลังปรากฏชายลึกลับที่เคยพ่ายแพ้พร้อมหมอกดำหนาทึบเขาพูดด้วยเสียงเยือกเย็น ท่านคิดว่าท่านชนะแล้วหรือ พลังแท้ยังมาไม่ถึง พระอาทิตย์ยืนนิ่งพายุกระโดดขวางแสงทองจากมือพระอาทิตย์ผสมประกายของพายุสร้างพลังเหนือธรรมชาติที่สะท้อนความชั่วร้ายกลับไปยังศัตรู ชายลึกลับพยายามฝ่าหมอกดำเริ่มสลายร่างของเขาและหญิงลึกลับค่อยๆจางหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน ชาวบ้านที่ซ่อนอยู่ตะลึงแต่เมื่อพระอาทิตย์และพายุกลับมายืนสงบอีกครั้งทุกคนรู้สึกถึงความปลอดภัยแท้จริง พระอาทิตย์พูดกับพายุ พายุสิ่งสำคัญไม่ใช่พลังแต่เป็นหัวใจที่ไม่หวาดกลัวและเชื่อมั่น พายุเห่าเบาๆตอบรับ ตั้งแต่วันนั้นวัดแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและพลังแห่งหัวใจชาวบ้านรู้แล้วว่าไม่ว่าใครจะมาความบริสุทธิ์ของหัวใจและความเข้มแข็งสามารถปกป้องทุกสิ่งได้ และทุกคืนชาวบ้านเห็นแสงทองเล็กๆ รอบวัดเป็นสัญลักษณ์ว่าพลังของพระอาทิตย์และพายุยังคงปกป้องวัดอยู่เสมอ ไม่มีใครทำลายมันได้อีกวัดโบราณถูกทำลาย ชาวบ้านตกใจแต่พระหนุ่มพระอาทิตย์และสุนัขผู้ซื่อสัตย์พายุกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเขายืนท่ามกลางซากวัดสวดมนต์และสร้างพลังแสงสว่างพายุขู่และปกป้องพระอย่างสุดกำลังเศษหินและกำแพงที่แตกกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง แต่ความสงบยังไม่อยู่ได้นาน ชายและหญิงลึกลับปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมพลังมืดที่จะทำลายทุกสิ่ง พระอาทิตย์และพายุรวมพลังเหนือธรรมชาติแสงทองและพลังใจบริสุทธิ์ของทั้งคู่สะท้อนความชั่วร้ายกลับไปศัตรูพ่ายแพ้และค่อยๆจางหายไป ชาวบ้านโล่งใจวัดกลับมาสงบอีกครั้ง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแสงทองรอบวัดก็เป็นสัญลักษณ์ว่าพลังของพระอาทิตย์และพายุปกป้องวัดตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์แสงทองปกป้องวัดชาวบ้านต่างโล่งใจแต่พระอาทิตย์และพายุกลับรู้สึกถึงพลังมืดที่ยังไม่หายไปทั้งหมด คืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์ส่องแสงบางๆผ่านหน้าต่างวัดมีร่างเงาลึกลับหลายร่างปรากฏขึ้นที่ชายป่าใกล้วัดพวกมันเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจบางอย่างที่ชวนหวาดกลัว พระอาทิตย์สังเกตเห็นทันทีเขายกมือสวดมนต์และพายุกระโจนขึ้นขวางพลังทองส่องออกมาจากร่างของทั้งคู่แต่สิ่งที่ปรากฏนั้นไม่ใช่ศัตรูเดิมอย่างชายหรือหญิงลึกลับเพียงคนเดียว ร่างเงาเหล่านั้นดูเหมือนเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตโบราณที่ถูกผนึกในวัดมานานพวกมันเริ่มล้อมวัดทีละตัวสายลมพัดแรงขึ้นแผ่นดินสั่นเบาๆและเสียงโหยหวนดังขึ้นราวกับเรียกพลังมืดทั้งหมดให้รวมตัว พระอาทิตย์รู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องวัดเท่านั้นแต่เป็นการทดสอบความเชื่อและหัวใจของเขาและพายุอีกครั้ง พายุเห่าเสียงแหลมราวกับเตือนว่าศัตรูกำลังเข้าใกล้พระอาทิตย์หันไปมองชาวบ้านที่ซ่อนอยู่พวกเขามองตากันด้วยความหวาดกลัวแต่ก็เห็นประกายความหวังเล็กๆจากแสงทองของพระอาทิตย์ร่างเงาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเกิดเป็นวงล้อมพลังมืดรอบวัดทุกสิ่งรอบๆเริ่มถูกแรงดันพลังดันออกไปเสียงโหยหวนดังรอบตัวราวกับธรรมชาติทั้งหมดกำลังร่วมต้านร่างเงาโบราณแต่ละตัวเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลพวกมันล้อมรอบวัดจนแทบจะหายใจไม่ได้พระอาทิตย์ยืนสงบมือยกขึ้นสูงแสงทองจากตัวเขาและประกายจากพายุเริ่มขยายตัวเป็นเกราะปกป้องรอบวัดแต่ร่างเงาไม่ได้หวาดกลัวพวกมันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ละครั้งที่ถูกแสงทองขับไล่พวกมันแปรสภาพเป็นพลังมืดบริสุทธิ์พายุเห่าเสียงดังสุดแรงกลิ่นของพลังเหนือธรรมชาติแผ่ซ่านไปทั่วหมอกดำหนาทึบล้อมรอบพวกมันเหมือนก้อนเมฆแห่งความชั่วร้าย ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ต่างตะลึงพวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนบางคนร้องไห้ด้วยความกลัวแต่บางคนก็จ้องมองด้วยความหวังเพราะพวกเขาเห็นพลังแห่งแสงและหัวใจบริสุทธิ์ที่ไม่ยอมแพ้พระอาทิตย์พูดเบาๆกับพายุ พายุครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องวัดแต่เป็นการพิสูจน์ใจของเรา เราต้องไม่หวาดกลัวและเชื่อในพลังของหัวใจ ทันใดนั้นแสงทองจากพระอาทิตย์และประกายของพายุรวมกันเป็นวงแหวนพลังใหญ่เหนือวัดพลังนั้นไม่เพียงขับไล่เงามืดแต่ยังสะท้อนความชั่วร้ายกลับไปยังต้นกำเนิดของมัน ร่างเงาเริ่มถูกแรงดันผลักออกพวกมันกรีดร้องเสียงแหลมแต่ก็ไม่ยอมจางไปทั้งหมดคราวนี้พวกมันแปรสภาพและรวมตัวกันเป็นเงามืดขนาดมหึมาราวกับปีศาจโบราณที่โผล่ขึ้นจากใต้พื้นดิน พระอาทิตย์และพายุต้องเผชิญหน้ากับพลังมืดที่เกือบจะทำลายทุกสิ่งรอบตัวทุกครั้งที่พวกเขาใช้พลังแรงดันจะสั่นสะเทือนทั่ววัดทำให้ฝุ่นเศษไม้และหินลอยขึ้นอย่างน่ากลัว ชาวบ้านกลั้นหายใจพวกเขาเห็นพายุและพระอาทิตย์ร่วมกันสร้างพลังปกป้องที่ส่องเป็นแสงทองตัดกับเงามืดแสงนั้นส่องผ่านหน้าต่างและกำแพงที่แตกอย่างมหัศจรรย์ราวกับมวลพลังทั้งมวลของวัดตอบสนองต่อความบริสุทธิ์ของหัวใจเงามืดขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่วัดด้วยแรงมหาศาลแต่พระอาทิตย์ไม่ถอยเขาสวดมนต์ด้วยเสียงก้องกังวานพลังทองจากมือเขาและประกายของพายุระเบิดออกเป็นคลื่นแสงกวาดไปทั่วบริเวณ ร่างเงาแตกกระจายเป็นเงาเล็กๆหลายร้อยส่วนแต่แต่ละส่วนยังคงรวมตัวใหม่ เพื่อโจมตีต่อพายุวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วขนฟูขึ้นส่องแสงสีทองเหมือนมีไฟอยู่ภายในมันกระโดดเข้าไปขวางแต่ละครั้งที่เงาเข้ามาใกล้พระอาทิตย์ เสียงโหยหวนและแรงลมจากพลังเงามืดทำให้ฝุ่นเศษไม้และเศษหินลอยขึ้นหมุนวนในอากาศราวพายุชาวบ้านที่ซ่อนอยู่แทบล้มทั้งยืนแต่ก็เห็นแสงทองที่แผ่กระจายจากพระอาทิตย์และพายุราวกับดวงใจบริสุทธิ์ของทั้งคู่กำลังผลักความชั่วร้ายทั้งหมดออกไป เงามืดเริ่มรวมตัวกันเป็นร่างใหญ่เหมือนปีศาจโบราณเต็มตัวตาแดงฉานและปากกว้างเผยฟันแหลมพระอาทิตย์ยืนหยัดมือยกสูงแสงทองเข้มข้นขึ้นเป็นวงแหวนพลังป้องกันรอบวัด ทันใดนั้นพายุเห่าอย่างทรงพลังตัวมันเริ่มส่องประกายสีทองอ่อนๆคล้ายพลังเวทโบราณร่วมกับพระอาทิตย์ร่างของทั้งคู่ผสานเป็นศูนย์กลางพลังแสงทองสูงสุดคลื่นพลังนั้นกวาดไปยังปีศาจเงาทำให้มันสะบัดตัวและกรีดร้องเสียงแหลม แต่เงาไม่ยอมแพ้มันแยกตัวและโจมตีใหม่คราวนี้เร็วกว่าเดิมร่างของพระอาทิตย์และพายุต้องรวมพลังสุดกำลังแสงทองส่องกระจายไปทั่วทุกมุมของวัดจนทำให้เงาโบราณเริ่มสลายเป็นฝุ่นดำบางๆ ชาวบ้านที่ดูอยู่ต่างตะลึงพวกเขาเห็นความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนวัดเต็มไปด้วยแสงทองและพลังเหนือธรรมชาติเสียงหัวใจของพายุและพระอาทิตย์เหมือนประสานกับพลังของวัดเอง เงามืดโบราณที่รวมตัวกันเป็นร่างปีศาจใหญ่เต็มตัวพุ่งเข้าชนวงแหวนพลังของพระอาทิตย์และพายุแรงกระแทกทำให้พื้นวัดสั่นสะเทือนฝุ่นเศษไม้และเศษหินหมุนวนเป็นพายุขนาดเล็ก พระอาทิตย์ไม่ถอยเขาสวดมนต์เสียงเข้มขลังแสงทองจากมือเขาและประกายของพายุรวมตัวเป็นเส้นพลังขนาดมหึมาพุ่งเข้าชนเงาปีศาจอย่างเต็มแรง ปีศาจสะบัดตัวแต่แสงทองยังคงส่องเป็นวงรอบมันพายุวิ่งวนรอบปีศาจเหมือนใช้พลังจิตและเวทมนต์ขับไล่ความมืดเสียงคำรามของมันดังสถานแต่ทุกครั้งที่มันโจมตีแสงทองจะผลักมันกลับอย่างแรง ทันใดนั้นแสงจากพระอาทิตย์และพายุรวมกันกลายเป็นลูกแก้วพลังสีทองขนาดใหญ่ลอยเหนือวัดพลังนั้นสะท้อนเข้าที่ตัวปีศาจโดยตรงทำให้ร่างของมันเริ่มแตกออกเป็นฝุ่นดำเล็กๆ แต่ยังไม่จบ ฝุ่นดำรวมตัวใหม่เป็นเงาเล็กๆหลายร้อยตัวพวกมันโจมตีด้วยความเร็วและความฉลาดราวกับมีจิตสำนึกพระอาทิตย์และพายุต้องประสานพลังสูงสุดเพื่อสร้างเกราะป้องกันและขับไล่พลังเหล่านี้ ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ต่างตะลึงพวกเขาเห็นพายุและพระอาทิตย์เปล่งแสงทองราวกับดวงอาทิตย์สองดวงพลังนั้นส่องผ่านหน้าต่างและกำแพงที่แตกอย่างมหัศจรรย์ทำให้ความมืดแทบไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ ร่างเงาเริ่มแตกและกระจายพวกมันพยายามรวมตัวใหม่ แต่ทุกครั้งที่พยายามแสงทอง และพลังจิตของพระอาทิตย์กับพายุจะบดขยี้และผลักพวกมันกลับไปยังที่มืด ตอนนี้วัดเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติและแสงทองส่องทั่วทั้งพื้นที่เสียงโหยหวนของเงามืดค่อยๆเบาลงชาวบ้านเริ่มมีความหวังแม้ว่ายังไม่แน่ชัดว่าสู้ครั้งนี้จะจบลงอย่างไรเงามืดเล็กๆหลายร้อยตัวรวมตัวกันกลายเป็นพลังมืดขนาดมหึมาอีกครั้งพวกมันหมุนวนรอบวัดเหมือนพายุดำพระอาทิตย์ยืนสงบมือยกสูงแสงทองจากตัวเขาและประกายของพายุเริ่มส่อง สว่างเต็มท้องฟ้า ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่เห็นร่างของพระอาทิตย์และพายุเปล่งประกายเหมือนเทพสององค์ยืนค้ำฟ้าฝุ่นเศษไม้และเถ้าถ่านจากการต่อสู้ก่อนหน้าหมุนวนเป็นพายุรอบวัดพลังของเงามืดดูเหมือนจะดึงทุกสิ่งเข้าสู่ความมืด ทันใดนั้นพายุเห่าเสียงแหลมราวกับสั่งการและเคลื่อนไหวราวกับมีจิตสำนึกของตัวมันเอง มันวิ่งวนรอบเงามืดทุกตัวส่งประกายทองออกจากร่างทุกครั้งที่กระโดด พระอาทิตย์ยกมือสูงขึ้นอีกครั้งพลังทองจากตัวเขารวมกับพลังจากพายุสร้างเป็นลูกบอลพลังขนาดใหญ่เหนือวัดลูกบอลนั้นหมุนวนและปล่อยคลื่นแสงทองแรงกล้าสะท้อนทุบเงามืดกลับไปยังที่มืดดั้งเดิม เงามืดกรีดร้องอย่างรุนแรงแต่ก็ยังไม่ยอมจางทั้งหมดพวกมันรวมตัวใหม่เป็นร่างปีศาจสูงใหญ่สองเท่าของวัดตาแดงฉานและปีกดำแผ่กว้างเสียงโหยหวนสถานทั้งหมู่บ้าน พระอาทิตย์หันไปมองชาวบ้านและพูดเบาๆ จงอย่ากลัว ความเชื่อและหัวใจบริสุทธิ์ของเราสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ พายุเห่าเป็นจังหวะราวกับตอบรับแสงทองส่องเข้มขึ้นและเริ่มแตกเงามืดให้เป็นฝุ่นทีละน้อยแต่ปีศาจยังไม่ยอมแพ้คราวนี้พวกมันรวมตัวใหม่และพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วสูงสุด พระอาทิตย์และพายุต้องประสานพลังสุดขีดแสงทองจากตัวเขาและประกายจากพายุผสานกันเป็นคลื่นแสงขนาดใหญ่ปกคลุมทั้งวัดและหมู่บ้านทุกสิ่งที่พยายามทำลายวัดถูกผลักออกไป ชาวบ้านเห็นว่าวัดและร่างของพระอาทิตย์กับพายุสว่างราวดวงอาทิตย์สองดวงบนฟ้าแสงนั้นทำให้ความมืดและปีศาจทุกตัวเริ่มสลายเป็นฝุ่นดำบางๆ แต่ฝุ่นดำเหล่านั้นไม่หายไปทั้งหมดพวกมันยังคงหมุนวนรอบนอกของวัดเป็นสัญญาณว่าพลังมืดยังไม่หมดและศึกครั้งนี้ยังไม่จบอย่างสมบูรณ์ฝุ่นดำที่เหลืออยู่รอบวัดเริ่มรวมตัวอย่างช้าๆกลายเป็นเงาเล็กๆนับพันพวกมันกระพือปีกและส่งเสียงโหยหวนราวกับกำลังเตรียมโจมตีครั้งใหม่พระอาทิตย์สังเกตและยกมือขึ้นอีกครั้งแสงทองของเขาเริ่มส่องเป็นลำแสงหลายเส้นตัดกับหมอกดำ พายุวิ่งวนรอบฝุ่นดำอย่างรวดเร็วขนฟูของมันเปล่งประกายสีทองเป็นเส้นสายคล้ายฟ้าผ่าทุกครั้งที่มันกระโดดเสียงคำรามของฝุ่นดำจะสั่นสะเทือนเหมือนพายุโหมกระหน่ำ แต่แล้ว จากมุมมืดอีกด้านหนึ่งปรากฏร่างเงาใหม่สูงใหญ่กว่าครั้งก่อนคราวนี้มีตาสีแดงส่องประกายเหมือนไฟและปีกดำแผ่กว้างร่างนี้ดูเหมือนเป็นหัวหน้าของเงามืดทั้งหมด พระอาทิตย์และพายุต่างรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาพวกมันต้องรวมพลังสุดขีดเพื่อรับมือครั้งนี้ พระอาทิตย์ส่งคลื่นแสงทองออกไปจากมือแสงนั้นชนกับเงามืดเต็มแรงทำให้ร่างใหญ่สะบัดตัวและเปล่งเสียงกรีดร้องแหลมพายุวิ่งเข้าตัดวงรอบของมันทุกครั้งที่พลังของทั้งคู่ชนกับเงามืดจะเกิดระเบิดแสงทองสลายฝุ่นดำรอบๆชาวบ้านที่ซ่อนอยู่ตะลึงพวกเขาเห็นแสงทองและเงามืดต่อสู้เหมือนฟ้าผ่าเหนือวัดเสียงลมฝุ่นและพลังเหนือธรรมชาติผสมกันเป็นบรรยากาศตึงเครียดสุดๆ พระอาทิตย์หันไปมองชาวบ้านและพูดเบาๆ เราไม่สามารถหยุดพวกมันได้ด้วยแรงเพียงอย่างเดียว เราต้องเชื่อในหัวใจของตัวเองและรวมแรงร่วมใจกันกับพายุ พายุเห่าเป็นจังหวะตอบรับร่างของมันและพระอาทิตย์ผสานพลังเป็นศูนย์กลางพลังแสงทองสูงสุดคลื่นแสงนั้นพุ่งตรงเข้าเงาใหญ่ทำให้ร่างนั้นกระเด็นถอยหลังแต่ยังไม่ยอมจางไป ความตึงเครียดสูงสุดอยู่ตรงนี้ฝุ่นดำและเงามืดหลายพันตัวยังคงหมุนวนรอบวัดสัญญาณชัดเจนว่าศึกนี้ยังไม่จบและทุกการเคลื่อนไหวของพระอาทิตย์กับพายุสามารถเปลี่ยนชะตาของวัดและหมู่บ้านได้ ร่างเงาใหญ่ที่เป็นหัวหน้าของฝุ่นดำหมุนตัววนรอบวัดพลังมืดจากมันทำให้ฝุ่นเศษไม้และเศษหินลอยสูงขึ้นเป็นพายุขนาดเล็กเสียงโหยหวนของมันสถานทั้งหมู่บ้านชาวบ้านกลั้นหายใจพวกเขาไม่เคยเห็นความมืดเหนือธรรมชาติแบบนี้มาก่อน พระอาทิตย์ยืนสงบมือยกสูงแสงทองจากตัวเขาและประกายของพายุเริ่มส่องเป็นสายลำแสงหลายพันเส้นตัดกับหมอกดำแต่ร่างหัวหน้าฝุ่นดำกลับสร้างแรงดูดพลังแสงทองเข้าหาตัวมันทำให้คลื่นพลังสะท้อนกลับมากระแทกพระอาทิตย์และพายุ พายุวิ่งวนรอบร่างหัวหน้ามันขยายร่างและส่งประกายทองกระจายเป็นเกราะป้องกันแต่หัวหน้าเงาใหญ่แผ่ปีกดำออกเต็มที่และส่งแรงลมมืดตอบกลับพลังของพายุถูกดันถอยหลังแต่ยังยืนหยัด พระอาทิตย์รู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาทุกการเคลื่อนไหวและสวดมนต์คือการต่อสู้เพื่อหัวใจและวิญญาณของวัดทั้งหมด ทันใดนั้นจากซากวัดที่แตกสลายเดิมมีประกายแสงสีทองเล็กๆหลายพันจุดลอยขึ้นรอบพระอาทิตย์และพายุพวกมันเหมือนวิญญาณผู้พิทักษ์เก่าแก่ที่ถูกผนึกมานานเสียงก้องเหมือนเตือนศัตรูว่าพลังของแสงและหัวใจบริสุทธิ์ไม่เคยสูญหาย ร่างหัวหน้าฝุ่นดำพุ่งตรงเข้ามาพระอาทิตย์และพายุผสานพลังสูงสุดแสงทองรวมตัวเป็นลูกแก้วพลังขนาดมหึมาเหนือวัดพลังนั้นพุ่งตรงเข้ากระแทกร่างหัวหน้าฝุ่นดำแต่มันยังไม่หายไปทั้งหมดพลังมืดแตกตัวออกเป็นเงาเล็กๆอีกหลายพันตัวหมุนวนรอบลูกแก้วสัญญาณชัดเจนว่าการต่อสู้ยังไม่จบและครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมา ชาวบ้านต่างมองด้วยตะลึงและหวาดกลัวพวกเขาเห็นว่าวัดถูกล้อมรอบด้วยแสงทองและเงามืดสลับกันทุกการเคลื่อนไหวของพระอาทิตย์และพายุสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของหมู่บ้านได้ ความตึงเครียดสูงสุดอยู่ตรงนี้ และทุกสิ่งกำลังค้างอยู่ในช่วงวินาทีที่สำคัญที่สุดของมหาศึกเหนือธรรมชาติร่างหัวหน้าฝุ่นดำสูงใหญ่และเงาเล็กๆหลายพันตัวพุ่งเข้าหาลูกแก้วพลังทองพระอาทิตย์ยืนหยัดตรงกลางมือยกสูงแสงทองจากตัวเขาและประกายของพายุผสานเป็นคลื่นพลังเหนือฟ้าคลื่นนั้นพุ่งชนเงามืดเต็มแรงทำให้มันสะบัดตัวแรงเสียงคำรามและโหยหวนสถานทั้งหมู่บ้าน แต่เงามืดไม่ยอมแพ้คราวนี้มันรวมตัวเป็นร่างเงามืดขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าวัดหลายเท่าปีกดำแผ่กว้างตาแดงฉานเปล่งประกายไฟพลังมืดสะท้อนแรงดันจนพื้นวัดสั่นและหมอกดำลอยหนาทึบรอบลูกแก้ว พายุวิ่งวนรอบเงามืดตัวมันเปล่งประกายทองราวฟ้าผ่าทุกครั้งที่มันกระโดดแสงทองจะตัดผ่านร่างปีศาจเศษฝุ่นไม้และหินหมุนวนเป็นพายุรอบลูกแก้วทำให้เกิดแสงทองและเงามืดสลับกันรุนแรงที่สุด พระอาทิตย์รู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องวัดแต่เป็นการต่อสู้เพื่อหัวใจและวิญญาณของทุกชีวิตในหมู่บ้านเขายกมือสูงสุดแสงทองจากตัวเขาและพายุรวมตัวเป็นลูกแก้วพลังขนาดมหึมาเหนือฟ้า ลูกแก้วพลังระเบิดออกเป็นคลื่นแสงขนาดใหญ่เงามืดทุกตัวถูกแรงดันผลักออกแต่ร่างเงามืดหัวหน้าแตกออกเป็นพันๆเงาเล็กหมุนวนรอบลูกแก้วพร้อมส่งเสียงโหยหวนราวกับท้าทายทุกความเชื่อ ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ต่างตะลึงพวกเขาเห็นว่าวัดและท้องฟ้าถูกล้อมรอบด้วยแสงทองและเงามืดที่ปะทะกันราวกับโลกกำลังสลายแต่ทุกครั้งที่แสงทองพุ่งเงามืดจะแตกและรวมตัวใหม่อย่างต่อเนื่อง พระอาทิตย์พูดเบาๆกับพายุ นี่คือเวลาของหัวใจและความเชื่อ เราต้องไม่หวาดกลัวและรวมพลังทั้งหมดของเราไว้ที่นี่ พายุเห่าเสียงดังสุดขั้วแสงทองจากทั้งคู่พุ่งทะลุหมอกดำตรงเข้าหาหัวหน้าฝุ่นดำคราวนี้แรงดันสูงจนทำให้เงามืดแตกกระจายเป็นฝุ่นดำเล็กๆรอบวัดทั้งหมด แต่ฝุ่นดำบางส่วนยังคงหมุนวนอยู่รอบนอกราวกับบอกว่าการต่อสู้ยังไม่จบและศึกนี้อาจกลับมาอีกครั้ง ชาวบ้านตะลึงแต่ก็เห็นว่าแสงทองจากพระอาทิตย์และพายุยังปกป้องวัดอยู่ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมกันหลังจากการต่อสู้เหนือธรรมชาติครั้งใหญ่ฝุ่นดำและเงามืดค่อยๆกระจายตัวออกไปแต่พระอาทิตย์และพายุยังคงยืนสงบนิ่งอยู่ตรงกลางวัดแสงทองจากตัวทั้งคู่ส่องกระจายไปทั่วหมู่บ้านและปกป้องทุกชีวิตแม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่พลังบริสุทธิ์และความเชื่อมั่นของหัวใจพวกเขายังคงไม่เสื่อมคลาย ชาวบ้านค่อยๆเดินออกมาจากที่ซ่อนพวกเขาตะลึงกับสิ่งที่เห็นวัดที่เคยถูกทำลายกลับเต็มไปด้วยแสงทองและความสงบทุกซากปรักหักพังกลับถูกคลื่นพลังฟื้นฟูเป็นชั่วขณะเหมือนเวทมนต์พระอาทิตย์และพายุกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความกล้าหาญ หัวหน้าฝุ่นดำและเงามืดที่เหลืออยู่ถูกผลักกลับไปยังเงามืดดั้งเดิมใต้พื้นวัดพวกมันไม่สามารถโจมตีได้อีกต่อไปพลังของพระอาทิตย์และพายุได้สลายความมืดไปจนเกือบหมดแต่ฝุ่นดำบางส่วนยังคงลอยวนอยู่รอบนอกเป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังมืดยังไม่หายไปทั้งหมด พระอาทิตย์ยืนสงบมองไปยังชาวบ้านด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ ทุกความมืดสามารถถูกขับไล่ได้หากหัวใจของเรายังเชื่อและไม่หวาดกลัว พายุเห่าเสียงเบาเหมือนยืนยันคำพูดของพระอาทิตย์ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาและวัดกลายเป็นสายสัมพันธ์เหนือธรรมชาติที่เชื่อมโยงทุกชีวิตในหมู่บ้านเข้าด้วยกัน ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติพวกเขาไม่ลืมสิ่งที่พระอาทิตย์และพายุทำให้เห็นว่าพลังแห่งหัวใจและความบริสุทธิ์นั้นสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและศรัทธา แต่สิ่งที่ลึกลับยังคงอยู่เหนือวัด รอยฝุ่นดำบางส่วนที่หมุนวนรอบขอบวัดแสดงให้เห็นว่าความมืดจะไม่หายไปตลอดกาลพระอาทิตย์รู้ดีว่าแม้ศึกครั้งนี้จะจบลงวัดและหมู่บ้านยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปพายุเห่าเบาๆเหมือนยืนยันว่าพวกเขาพร้อมเสมอที่จะปกป้อง ช่วงเวลาสุดท้ายของวันพระอาทิตย์ยืนบนระเบียงวัดแสงทองจากดวงอาทิตย์ส่องลงมาเข้ากับประกายของเขาและพายุทำให้ทั้งวัดเปล่งประกายเหมือนทองคำชาวบ้านมองด้วยความอัศจรรย์และศรัทธาในหัวใจแสงทองนั้นไม่เพียงปกป้องวัดแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและพลังแห่งหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดความสงบกลับมาวัดเต็มไปด้วยความอบอุ่นแสงทอง และสายลมอ่อนๆผสานกันเป็นท่วงทำนองแห่งชีวิตพระอาทิตย์และพายุยืนมองไปยังท้องฟ้ารู้ว่าพลังมืดอาจกลับมาอีกแต่หัวใจของพวกเขาและหมู่บ้านเข้มแข็งและไม่หวาดกลัวอีกต่อไป และแม้ว่าเงามืดจะยังคงหมุนวนอยู่ไกลๆแสงทองของพระอาทิตย์และพายุก็เป็นเกราะปกป้องที่ไม่อาจถูกทำลายวัด และหมู่บ้านยังคงยืนหยัดด้วยความสงบความหวังและศรัทธาที่ไม่สิ้นสุด